สวัสดีครับ วันนี้สอนถ่ายภาพสวยนะครับ เราก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืม อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับ ภาพที่นี่วิวสวยมากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายภาพกันในชุด ภาพถ่ายสื่อความหมายนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นตอนการถ่ายภาพแบบ Candid นะครับ การถ่ายภาพแบบ Candid ก็คือ การถ่ายภาพใน อารมณ์ถ้าพูดกันตรงๆก็คือ การถ่ายภาพแบบ แอบถ่ายนะครับ แบบที่คนเราไปถ่าย ไม่รู้ตัวไม่ทันตั้งตัวครับ ก็ ง่ายๆก็คือการ แอบถ่ายนั่นเองนะครับ ภาพจะให้ความรู้สึกอย่างไรนะครับ เป็นยังไงนี่ เดี๋ยวเราลองไปแอบถ่ายนะครับ กับการถ่ายภาพแบบ Candid กันนะครับ เราจะมาลองถ่ายภาพแบบ Candid กันนะครับ ก็คือการถ่ายภาพโดย ไม่ให้คนที่ถูกถ่ายครับรู้ตัว การถ่ายภาพแบบเป็นธรรมชาติ หรือพูดได้ง่ายอีกอันหนึ่งก็คือ การถ่ายภาพแบบแอบถ่ายนั่นเองครับ แต่เป็นการแอบถ่ายแบบทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบ Candid ครับ ภาพนี้ก็เป็นแบบ Candid เช่นกันครับ ภาพนี้ก็ ภาพถ่ายแบบ Candid ครับ การถ่ายภาพแบบนี้ก็มีข้อดีนะครับ ก็คือเป็นการถ่ายภาพที่ คนที่เราไปถ่ายไม่รู้ตัวนะครับ คนนั้นก็จะแสดงอารมณ์ออกมาได้สมจริงได้อย่างเป็นธรรมชาติไม่เสแสร้งนะครับ อาจจะเป็นอารมณ์แบบหัวเราะ สนุก อารมณ์เศร้า อารมณ์เหงา จะเป็นอารมณ์ที่มาจาก คนคนนั้นนะครับ จริงๆนะครับ ยังไงก็ลองไป แอบถ่ายรูปดูนะครับ เวลาไปเที่ยวกันครับ จะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ทดลองได้ครับ